เดี๋ยวต้องคีบไหมเอาไข่
ได้อีกแล้วนะครับอีกตัวนึงนะครับ
หวานจริงหวานจริง
ใจเย็นหน่อย
คันเดินใช่ไหมพี่
กระเดิมว่า หันมาตึ๊ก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 
ก็ไม่อยากจะมัวครับก็ไม่อยากจะมัวอีกทีนะครับ
เดี๋ยวปล่อยก่อน ใจเย็นเดี๋ยวต้องให้ลากก่อน
เดี๋ยวพี่นะเดี๋ยวน่าจะโดนเต็มเลย
เมื่อกี้กระโดดไปทีนะครับถ่ายไม่ทัน
เอาหน้าสมิงมาด้วยนะพี่นะ
นั่นไงครับ
โอ้พี่อันนี้อมอมพี่พี่จะจับลวดเอาก่อน
เต็มเลยใช่ไหม
จับ จับลวดเอาลวดเอาก่อน ระวังเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ลัก เดี๋ยวระวัง ระวัง ระวังพี่ อันนี้เตรียมรถบ้านรถบ้านรถบ้าน ยังไง เดี๋ยวพี่นะ พี่ต้องจับลวดเอากันนะระวัง ทำไมไม่จับลวดกับขาพี่ จับจับลวดก่อน นั่นแหละ จับลูกหมุนก่อน ระวังนี่นะระวังนี่นะ เดี๋ยวนะระวัง
เดี๋ยว
เอาที่มา
นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยหัก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว ว้าว โอ้
<laughs>
พี่มาตะเบ็ดนะตะเบ็ดขายเยอะ วางก่อนวางก่อนพี่เอาวางก่อนเอาปลอดภัยก่อน เกินเลยตัวนี้ ขึ้นเปี้ยนนานแล้ว
นี่นะ
เอาไปก่อนพี่ไปก่อนจับกดไว้
เดี๋ยว มันหนีบมือเอา
เอาเอามือออกเลย
เรียบร้อย
เอา โอ้ย
ว้าว
เดี๋ยวเอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค
เอาถ่ายพี่ก่อนนักลูกก่อน
โอ้โห
เอาครับพี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
พี่เอา
มาขอยนักลูก
โอ้โหแรงมันโอ้โห
ชัดเจนเลยตัวนี้
อมเขาเขาเขาแบ่งปากกันนี้ว่าคันตึกตึกตึกเดี๋ยว พอแล้วคันมันตึกตึกตึกเดี๋ยวปื๊ดปื๊ดได้ไหม โอ้พี่จะนับเย็น <laughs> เสียดาย
สวยงามเลย
เพราะ
หนึ่งสอง
สวยงามพระรามแปดครับ